หมอครับผมได้ยินเสียงในหัวเสียงคนนินทาเราเป็นโรคอะไรครับตอบผมหน่อยครับหมอนะครับก็นี่เป็นอาการหนึ่งเราเรียกว่าการหูแว่วนะครับหรือ auditory hallucination นิยามของมันคือการที่คุณได้ยินเสียงโดยที่ไม่มีแหล่งกำเนิดเสียงนั้นอยู่จริงๆนะครับซึ่งมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยนะครับที่พบบ่อยก็จะเป็น1ก็คือเรื่องของสารเสพติดนะครับโดยเฉพาะสารกระตุ้นนะยาบ้ายาไอซ์โคเคนสารหลอนประสาท LSD เคตามีน กัญชาหรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ก็ทำให้มีหูแว่วได้ นะครับอย่างที่2ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการนอนนะครับบางทีจะมีช่วงที่ใกล้จะหลับนะครับเราจะได้ยินเสียงหูแว่วได้หรือว่าใกล้จะตื่นเราจะได้ยินเสียงหูแว่วได้เป็นปกติของคนเราเราเรียกว่า hypnagogic กับ hypnopompic hallucination นะครับเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นข้องกับเรื่องของอาการทางร่างกายต่างๆนะครับอย่างเช่นอย่างที่3ก็เป็นโรคลมชัก โรคลมชักหรือ epilepsy เนี่ยโดยเฉพาะลมชักที่เกี่ยวข้องกับสมองส่วน temporal lobe epilepsy จะมีการหูแว่วได้นะครับอย่างที่4ก็จะเป็นอาการสับสนนะครับมักจะเกิดขึ้นในคนสูงอายุที่เข้านอนโรงพยาบาลมักจะแบบหลังผ่าตัดใหญ่ๆ ก็จะมีการสับสนมีประสาทหลอนไม่รับรู้วันเวลาสถานที่ได้นะครับอย่างต่อไปอย่างที่4ก็จะพบในคนไข้โรคสมองเสื่อมนะครับหรือ dementia โดยเฉพาะ dementia ชนิดเกี่ยวข้องกับ Parkinson dementia ก็จะมีการหูแว่วหรือภาพหลอนได้ นะครับโอเคแล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบาดเจ็บทางสมองหรือว่าเนื้องอกในสมองได้โดยเฉพาะเนื้องอกสมองส่วน temporal lobe นะครับก็จะทำให้มีอาการหูแว่วได้แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายก็จะเกี่ยวข้องกับโรคของผมเนาะโรคทางจิตเวชเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆนะครับตั้งแต่โรคจิตเภท โรคจิตอารมณ์นะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะประมาณว่ามีหูแว่วภาพหลอนหวาดระแวง นะครับมีอาการด้านลบแยกตัวจากคนอื่นไม่สุงสิงกับใครนะครับแล้วก็เป็นอาการของโรคไบโพล่าก็ได้หรือว่าโรคซึมเศร้าที่เป็นรุนแรงก็ได้นะครับแล้วก็มีอาการของโรค PTSD ได้เหมือนกันนะ PTSD มันจะมีคล้ายๆ flashback เนาะ flashback บางทีมันเป็นลักษณะของอาการหูแว่วด้วยก็ได้เพราะมันเหมือนเราอยู่ไปอยู่เหตุการณ์ได้ทีแล้วมีหูแว่วเข้ามาได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นโรค borderline personality disorder หรือว่า BPD นะครับ borderline เนี่ยจะมีปัญหาเวลาที่เครียดมันจะมีอาการคล้ายๆหูแว่วได้ด้วยนะเวลาที่เครียดนะครับก็หลักๆน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับโรคที่อาจจะเกิดอาการหูแว่วได้นะครับ